คลิปนี้จัดให้สายมูนะฮะ ที่ ต้องการอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ พระผงกระดูกผีที่ท่านอาจารย์คมเนี่ยเคยทำมาแล้วหลายคลิป และท่านก็ออกวัตถุมงคลประเภทที่เรียกว่าเป็นพระผงกระดูกผีเนี่ยปรากฏว่าลูกศิษย์คนไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยบูชาแล้วได้สิ่งที่ปรารถนาอย่างไม่น่าเชื่อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปพบกับท่านอาจารย์คมไตรเวชเจ้าสำนักอสมบารมีพ่อแก่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ให้ท่านอาจารย์คมอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับพระผงกระดูกผีของพระอาจารย์หนูที่วัดโพ หรือวัดพระเชตุพนนะฮะที่มียักษ์นะฮะที่มียักษ์ เป็น คู่อริกับวัดแจ้งนะฮะเล่ากันนะว่าวัดโพกับวัดแจ้งมียักษ์แล้วก็รบกัน เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ และถ้าหากว่าจะบูชาวัตถุมงคล ประเภทเครื่องรางพระผงกระดูกผี ติดต่อคุณสุทินครับ ผมขึ้นเบอร์ให้ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กราบขอบพระคุณครับ
สิสุสังอรหังสุขโต อรหังพุทธสังมิ พระคาถาสำหรับใช้ในการบูชาหรือการปลุกเสกหรือการเรียกบรรดาพูดพรายทั้งหลาย สายพายสายผีนะบรรดาสายพรายสายผีนี้ก็เป็นเครื่องรางที่มีมาแต่โบราณโบราณ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาสร้างเพิ่งมาทำกันขึ้น ที่ทำกันมาเนี่ยเกือบ100 ปีหรืออาจจะมี100 กว่าปีมาแล้วก็อาจจะเป็นได้ เพราะมีหลายเกจิคณาจารย์ที่จัดสร้างกันขึ้นมา ที่ทำสายพูดสายพรายยุคต้นๆเลยก็คือเกจิคณาจารย์สายโคราชหรือว่านครราชสีมา ต่อจากนั้นมาท่านพระอาจารย์หนูแห่งวัดโพท่าเตียนกทม ได้เริ่ม <coughs> สร้างเครื่องรางและพระปิดตาและพระเครื่องพิมพ์ต่างๆ สายพูดสายพรายขึ้นเมื่อประมาณปี 2480 เป็นต้นมาแล้วก็สร้างมาเรื่อยๆนะสร้างมาเรื่อยๆ และโดยเฉพาะยุคปี 2482 นะถึง 2485 เป็นยุคที่เข้าสู่สงครามโลกนะเข้าสู่สงครามโลก ประเทศไทยของเราก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะจึงเกิดทุกพิษภัยข้าวยากหมากแพงและเกิดภัยพิบัติอันตรายต่างๆนานา บรรดาพระเกจิคณาจารย์ทั้งหลายในยุคนั้นจึงพากันสร้างเครื่องรางและพระเครื่องต่างๆ เพื่อแจกให้เป็นขวัญกำลังใจแด่บรรดาทหารหาญที่ต้องไปร่วมสมรภูมิ และอีกส่วนหนึ่งนั้นก็แจกให้กับชาวบ้านญาติโยมเอาไว้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจและ ป้องกันภัยพิบัติหรือป้องกันตัวนั่นเอง จึงได้เกิดมีเครื่องรางต่างๆขึ้นมากมายท่านพระอาจารย์หนูแห่งวัดโพธาเตียนนะท่านก็เอาสูตรตำรับวิชาของท่านที่ร่ำเรียนศึกษามานั้นมาสร้างเป็นภูตพรายขึ้นอย่างที่เห็นอยู่นี้เรียกกันว่าโหงพราย อันนี้เป็นโหงพรายเต็มองค์นะเป็นเต็มองค์ ลักษณะนั่งขัดสมาธิอุ้มพระปิดตาไว้ บางพิมพ์นั้นก็จะเป็นลักษณะอุ้มกะโหลกนะอุ้มหัวกะโหลกลักษณะนี้นะ ส่วนวัตถุชนวนมวลสารที่นำมาสร้างนำมาทำนั้น ท่านก็เน้นเอาผงเถ้าอังคารหรือว่าผงกระดูกนะผงกระดูก <coughs> จากป่าช้าต่างๆ เอามารวมกันแล้วก็เอามาตำเอามาป่นผสมกับชนวนมวลสารต่างๆ เช่นว่าน108เกสร108ต่างๆ แล้วก็ทำการแปะแกะแม่พิมพ์แบบง่ายๆทำบล็อกแบบง่ายๆนะกดออกมาเป็นเครื่องราง อันนี้เป็นเครื่องรางนะแล้วท่านยังทำเป็นพระเครื่องรูปพระปิดตา แล้วก็เป็นพระสมเด็จและพระพิมพ์อื่นๆอีกค่อนข้างที่จะหลากหลาย แต่ชุดที่ทำเป็นพลายลักษณะนี้ค่อนข้างมีน้อย เป็นการที่ท่าน <coughs> ทำในยุคต้นๆนะสร้างขึ้นในยุคต้นๆและโดยเฉพาะการที่จะเล่นภูตเล่นพรายนะหรือว่าบูชาภูตพรายนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ก็คือเครื่องเซ่น การเซ่นวัดตั๊กแตนโบราณว่ากราบได้ไหว้ถึงนะการเล่นภูตเล่นพรายนั้นมีทั้งคุณมีทั้งโทษ ถ้าเราดูแลดีนะกราบได้ไหว้ถึงเขาก็จะช่วยเหลือคุ้มครองดี แต่เมื่อใดที่เราละเลยหรือละทิ้งเขาก็จะเล่นงานเราเช่นกันฉะนั้นการที่จะเล่นภูตเล่นพรายนี้นะ <coughs> เราจะต้องตัดสินใจให้ดีตัดสินใจให้ดีว่าเราปฏิบัติได้หรือไม่ทำได้หรือไม่ถ้าไม่มั่นใจอย่าไปเล่น